ธุรกิจ Life Vantage เป็นที่สนใจของคนทุกเพศทุกวัยนะคะ แม้แต่ น้องฟ้าคุณเขมิกาเสรีรักษ์เนี่ย ปัจจุบันท่านอายุแค่ 20 เองค่ะกำลังศึกษาปริญญาตรีที่มหาวิทยาลัยกรุงเทพ ยังเป็นนักธุรกิจรุ่นใหม่ไฟแรงพรีเมียร์โปร 6 ได้เลยค่ะ อยากจะให้ทุกท่านได้ฟังวิสัยทัศน์ของคนที่กำลังจะเรียนจบนะคะว่ามีความคิดเห็นต่อธุรกิจ Life Vantage ยังไงค่ะเรียนเชิญน้องฟ้าค่ะ ก็กดไลค์กดปรบมือรัวๆกันนะคะ
ค่ะ ขอบคุณนะฟงค่ะ สวัสดีทุกท่านนะคะ ค่ะ ก็จริงๆแล้วธุรกิจ Life Vantage เนี่ย มันไม่ได้อยู่ในสายตาฟ้าตั้งแต่แรกอะค่ะ ก็รู้สึกว่ามันเหมาะกับคุณแม่เนาะ แต่ว่าไม่ได้เหมาะกับเราอะค่ะ จนวันหนึ่งที่ตอนนี้ขึ้นปี3แล้วเราก็ต้องคิดแล้วค่ะว่า เราจะจบไปทำงานอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่มันก็คงไม่มีงานอะไรที่จะรู้สึกสบายเท่าคุณแม่ค่ะ เพราะช่วงโควิดเนี่ยไม่ได้ออกไปไหนเลย แล้วเราก็ยังใช้ชีวิตแบบแฮปปี้อะค่ะ เพราะคิดว่า ไหนๆอะมันก็จะต้องเหนื่อยเท่ากันทุกอาชีพอยู่แล้วอะค่ะ เราก็ต้องเลือกสิ่งที่มันคุ้มที่สุดสำหรับเราอะค่ะ ก็คือหยุดได้แต่รายได้ไม่หยุดค่ะ ฟ้าก็เลยเริ่มเข้ามาศึกษาอย่างจริงจังอะค่ะ แล้วก็มองเห็นถึงความเป็นไปได้ของธุรกิจค่ะ ส่วนในตัวผลิตภัณฑ์เองเนี่ยนะคะ จริงๆแล้วฟ้าก็เพิ่งอายุ 20 เองก็ไม่ได้มีโรคหรือว่าป่วยเป็นอะไรทั้งนั้นนะคะแต่ว่าเรารู้ว่าโอเคมันช่วยลด oxidative stress ได้ค่ะ ฟ้าก็เลยคิดแค่ว่าเฮ้ยมันเกิดขึ้นกับตัวเราทุกวัน เพราะฉะนั้นถ้าเรากินไปทุกวันเนี่ย มันคงจะดีกับตัวเรานะอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็ทานมาเรื่อยๆเนาะ จนวันหนึ่งอะค่ะ ฟ้าเพิ่งมาสังเกตตัวเองว่าเรามีอยู่อย่างหนึ่งที่เราเป็นแล้วเราแบบว่าทรมานก็คือเวลาเป็นประจำเดือนเนี่ย ฟ้าจะปวดท้องมากเลยค่ะ ต้องแบบว่านอนซมอยู่วันหนึ่งเต็มๆเลยค่ะ พอเราทานโพแทนดิ้งเข้าไปนะคะ ฟ้าอย่างน้อยเนี่ยจะไม่ลืมเลยทานเนิร์ฟทูวันละเม็ดก่อนนอน พอเราทานอย่างสม่ำเสมอเนี่ยค่ะ คือเราลืมอาการปวดท้องประจำเดือนไปเลย เราสามารถใช้ชีวิตได้อย่างแบบ สนุกอะค่ะ แล้วก็ไม่ต้องบางทีเราเป็นเราไม่รู้ตัวด้วยซ้ำแต่ทั้งๆที่ปกติเราจะต้องปวดท้องแล้วก็นอนซมเป็นวันๆอย่างเงี้ยค่ะ ก็เลยรู้สึกว่ามันตอบโจทย์ทั้งเรื่องธุรกิจแล้วก็ทั้งเรื่องสุขภาพ แล้วก็คิดว่า ฟ้าเจอ สิ่งที่ฟ้าสามารถฝากชีวิตไว้ได้ด้วยแล้วค่ะ ก็อยากให้ทุกท่าน ได้มองเห็นนะคะ โอกาสตรงนี้แล้วก็นำไปแชร์กับเพื่อนๆหรือว่าคนที่เรารักค่ะ เพราะว่ามันเป็นโอกาสจริงๆที่เราจะสามารถเจอจิ๊กซอว์นะคะ ตัวสำคัญค่ะ ซึ่งฟ้าก็ได้แบบเริ่มแชร์กับเพื่อนอะไรเงี้ยค่ะ ก็เริ่มสนุกในการทำธุรกิจเพื่อที่เราจะได้มีทั้งเงินแล้วก็มีสุขภาพที่แข็งแรงค่ะ ก็ขอฝากไว้เท่านี้นะคะ ขอบคุณค่ะ